สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคลิปเปิดกรุต่างๆของเมย์แล้วสำหรับใน อี พี นี้จะเป็นคลิปเปิดกรุรองเท้าแตะนะคะ ไม่ได้เป็นรองเท้าแตะที่สวมอยู่บ้านทั่วไปอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีพวกรองเท้ารัดส้นรองเท้าส้นตึกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แต่ของเมย์จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ คู่ จะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยว่า แต่ละคู่เป็นยังไงจากการใช้จริง แล้วก็จะแปะราคาแล้วก็ชื่อร้านไว้ให้ถ้าเกิดหาเจอนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับคู่แรกในวันนี้นะคะ จะเป็นคู่นี้เลย คู่นี้จะเป็นรัดส้นนะคะ จะเป็นของ Adidas อันนี้เมย์ซื้อเป็นของ Adidas ออนไลน์มานะคะ ตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนที่เขาจัดเทศกาลลดราคาอะไรไม่รู้ในในเว็บเมย์ก็เลยกดคู่นี้มา อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทประมาณนี้ คือเมย์เป็นคนที่ชอบรองเท้ารัดส้นมากทุกคนยิ่งแบรนด์แบบ Nike Adidas New Balance อะไรเงี้ยยิ่งชอบมันโดนใจมากเมย์ก็เลยจัดคู่นี้มานะคะสำหรับคู่นี้อ่ะเมย์แอบไม่ชอบตรงนึงตรงที่ว่าเขาจะมีปลายทางอ่ะที่เป็นตาของ Adidas อ่ะใหญ่เกินไปมันชัดเจนเกินไป แต่ที่เมย์ชอบอ่ะชอบตรงที่ส้นของเขามันดูหนาดี แล้วก็ข้างหลังเป็นตา Adidas แบบนี้นะคะสำหรับคู่นี้อ่ะพื้นนิ่มมากนิ่มแบบนิ่มมากๆอ่ะทุกคนเดินแล้วมันรู้สึกเหมือนอยู่ในแคปซูลหรือสักอย่างคือตรงเนี้ยของเขามันจะค่อนข้างรัดในระดับหนึ่งเวลาเดินมันก็จะมีความรัดรัดแบบเดินยังไงรองเท้าคู่เนี้ยไม่มีทางหลุดแน่นอน ส่วนคู่ที่สองนะคะ คู่นี้ใส่บ่อยมาก บ่อยไม่บ่อยให้ดูจากสภาพ คู่นี้จะเป็นของร้านจำชื่อร้านไม่ได้นะน่าจะชื่อประมาณว่า The Parsley Market ประมาณนี้นะคะ เมย์มีรองเท้าของร้านนี้เยอะมากสำหรับคู่นี้เมย์ก็ซื้อมาตอนลดราคาอีกเช่นเคย ตอนนั้นเขาลดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้เมย์จำไม่ได้แต่ว่าซื้อในราคาที่ลดลงมา แล้วก็จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ แต่ของเมย์จะเป็นสีเบจๆแบบนี้นะคะสำหรับคู่นี้อ่ะเขาสามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะทุกคนแต่ว่าเมย์ไม่ได้เช็ดลืมเช็ดก่อนที่จะเอามาทำการ haul ให้ทุกคนดู คู่นี้เป็นหนึ่งในคู่โปรดของเมย์มากๆ เพราะว่าสีเอยอะไรเอยคือถ้าเกิดใครมีรองเท้าที่เป็นส้นส้นเตี้ยเมย์ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าส้นแฟตหรือเปล่า คือเวลาเดินอ่ะมันจะมีความแบบเจ็บเดินมากไม่ค่อยได้อย่างนี้ใช่ไหมแต่คู่นี้ก็สามารถเดินได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะ มันไม่ได้นิ่มเดินแล้วสบายนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บหรือว่าไม่ได้ปวดอะไรขนาดนั้น แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้บีบตรงหน้าเท้าของเรามากเกินไปนะคะ ส่วนคู่ต่อมาคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่แพงที่สุดนะ ตรงนี้แล้วจะเป็นคู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นของ Birkenstock สำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่เมย์รักมากๆคู่หนึ่งให้ดูจากสภาพ อันนี้เมย์ซื้อมาตอนที่เมย์เรียนจบปีสี่น่าจะแบบ สามสี่ ปีได้แล้ว และดูสภาพดิทุกคน เห็นตรงส้นของเขาปะคือมันแบบมันเยินมากๆ เมย์ใส่บ่อยมากเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ยังใส่นะ เพราะว่าเขาสามารถใส่ได้แบบแทบทุกลุคอะคือจะเป็นลุคแบบอย่างชุดวันเนี้ยก็สามารถใส่ได้ หวานๆก็สามารถ adapt ใส่ได้นะ แล้วก็มันใส่ได้ทุกลุคจริงๆ เขาก็จะมีหลายดีไซน์หลายแบบ คือเมย์อยากได้ของ Birkenstock อีกคู่หนึ่งที่เป็นรองเท้าแตะสีขาวอะที่เป็นแบบ feel พลาสติกอันนั้นนะก็อยากได้ แต่คู่นี้มีข้อเสียนะคะทุกคน ตรงที่ว่าใส่นานๆแล้วมันจะแบบปวดเท้า เมย์เคยใส่ไปเดินที่สิงคโปร์ตอนนั้นคือเดินจนเท้าเมย์กลายเป็นสีม่วงอะทุกคนตรงฝ่าเท้าอะคือมันเดินมากไม่ค่อยได้ แต่มันเป็นรองเท้าสุขภาพก็เลยค่อนข้างงงนิดนึงสำหรับรองเท้าที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลของ Birkenstock เนี่ยสมมุติว่าเมย์เป็นเจ้าของ แต่ถ้าโมดอะใส่ไซส์เดียวกับเมย์แล้วจะมาใส่อะอาจจะไม่ได้รู้สึกใส่แล้วโอเค เพราะว่าเท้าของเจ้าของที่เป็นเจ้าของตัวจริงอะเขาจะเหมือนแบบประทับลงไปอะเออมันกลายเป็นรอยเท้าของคนคนนั้นเหมือนรอยรอยนิ้วมือรอยมืออะไรประมาณเนี้ยคู่ต่อมานะคะ คู่ที่สี่คู่นี้จะมาจากร้าน Go Ordinary นะคะสำหรับร้านเนี่ยเป็นร้านรองเท้าชื่อดังใน ไอ จี เลย อันนี้มันจะเป็น feel แบบดูคุณหนูดูเรียบร้อย ถ้าเกิดใส่เสื้อผ้าแบบประมาณนี้ก็ได้เนี่ย ชุดที่เมย์ใส่อยู่หรือไม่ก็เป็นแบบโทนสีขาวโทนสีอะไรเงี้ยเหมาะกับคู่นี้ คู่นี้ตรงข้างหน้าเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นแบบไขว้กันอะแต่มันไม่ได้ไขว้กัน แล้วก็เป็นสีน่าจะสีออกแบบครีมครีมเขาจะมีหลายสีแต่นี้เมย์เอาเป็นสีครีมมานะคะสำหรับพื้นของเขาอะมีความนูนขึ้นมานิดนึง ก็จะทำให้เวลาเดินอะมีความนุ่มในระดับหนึ่งเพิ่มมากขึ้นดีกว่าที่จะแบบไม่มีความนูนเลยมันจะเดินแล้วเจ็บ คือต้องเข้าใจก่อนนะถ้ารองเท้าอะไรแบบเนี้ยคือมันเหมาะกับการแบบใส่สวยๆไม่ได้เหมาะกับการจะใส่แล้วเป็นเพื่อสุขภาพอะทุกคนมันเวลาเดินไปสักพักหนึ่งในระยะหนึ่งอะมันก็จะมีความแบบเมื่อยๆปวดๆแบบไม่ค่อยเหมาะกับการเดินเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับคู่ต่อมานะคะ คู่ที่ห้าคู่นี้จะเป็นรองเท้าส้นตึกแบบนี้นะคะทุกคนสภาพก็เยินนิดนึงคู่นี้เมย์เคยใส่ปะไม่เคยใส่หรอ
หนูก็ไม่เคยเพราะหนูใส่ไม่ได้
อ๋อเจ๊เคยใส่ครั้งหนึ่งเมย์รู้สึกว่ารองเท้าส้นตึกมันควรที่จะกลับมาฮิตได้แล้ว รู้สึกว่ามันต้องมาแน่ๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันดูวินเทจอะทุกคน แล้วมันดูแบบดูมีอะไร ปกติเมย์จะไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าส้นสูงแบบที่มีส้นแบบปึ๊กๆขึ้นมาแบบเนี้ย หรือไม่ก็ส้นเข็มอะไรเงี้ย คือแบบไม่ใส่ คือไม่มีแน่นอน เมย์ก็เลยเลือกที่จะเพิ่มความสูงตัวเองโดยการใส่รองเท้าส้นตึกแบบนี้นะคะสำหรับคู่นี้เมย์ได้มาจากร้าน No Bad Day ที่สยามชั้นสองของชูดเดทอะ เออ ได้มาสองคู่เดี๋ยวจะมีอีกคู่นึงคู่นี้ถามว่าเป็นไงก็แข็งๆอะทุกคนคือมันอาจจะไม่เดินสบายนะ อันนี้คือพื้นรองเท้าเขาจะเป็นแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ตรงสายรัดตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแน่นใช่ไหมมันจะรัดแน่นในระดับหนึ่งถ้าเกิดไปที่หน้าเท้ากว้างอาจจะใส่ไม่ได้แบบมด
ใส่แล้วมันจะเจ็บอืมมันต้องพยายามเข้าไปอ่ะ
เออมันจะรัด เออ อันนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาท เมย์เห็นใน Shopee อะไรอย่างงี้ก็มีก็ลองไปดูในนั้นได้ ส่วนคู่ต่อมานี่คือคู่ที่เมย์รักมากๆนะคะ จะเป็นคู่นี้ นี่ อันนี้มาจากร้าน Marshmallow Shoe เขามีขายใน ไอ จี แต่ว่าเมย์ซื้อที่ร้าน เอ แซ ที่สยามนะคะ คู่นี้น่าจะประมาณ สามร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณเนี่ย คู่นี้เมย์ชอบมากตรงที่มันเป็นสีดำอะทุกคน อย่างแรกก็คือเปื้อนยาก อย่างที่สองก็คือดีไซน์ของเขาแบบเนี้ย มันมันสวยอะเมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบดีไซน์แบบนี้นะ แต่ดีไซน์สองข้างของเขามันจะไม่เหมือนกันเห็นปะมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นคาดแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นที่ใส่นิ้วโป้ง ถามว่าเดินแล้วดีไหมเดินแล้วเจ็บไหมคือไม่นะ คู่นี้เมย์รู้สึกว่าเดินแล้วโอเคอะเดินเยอะๆก็ไม่รู้สึกเมื่อย แต่อย่างคู่เนี่ยมันเหมือนมันต้องเกร็งตลอดเวลา แต่คู่นี้แบบมันไม่ต้องเกร็งอะทุกคน เมย์ก็เลยชอบใส่มากๆ คือมันสามารถใส่ได้กับทุกชุดจริงๆอะเนี่ย ส่วนคู่ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของชาวแอนคีจะเป็นส้นสูง เขาจะมีดีไซน์ตรงที่หัวเท้าเขาจะเป็นหัวเท้าแบบตัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความแบบรัดๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เหมาะกับใส่แฟร์อะคือถ้าเกิดใครแต่งตัวเก่งๆอะไรเงี้ยก็เหมาะกับคู่นี้นะ ส่วนคู่ต่อมาก็เป็นส้นตึกที่ได้มาพร้อมกับคู่นี้เลย ได้มาพร้อมกันจะเป็นคู่นี้นะคะ อันนี้โมใส่บ่อย อันนี้เจ๊ยังไม่เคยใส่ ข้างหน้าของเขาก็จะเป็นไขว้ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีความสูงในระดับหนึ่ง เมย์รู้สึกว่าคู่เนี่ยวินเทจมาก ดูแบบย้อนยุค ดูแบบ
อืม
เหมือนสมัยก่อนอะเออ ก็รู้สึกว่าชอบ แต่เมย์ไม่รู้ว่าเดินแล้วเป็นยังไง โอเคปะ
ถ้าเดินเยอะมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เออเพราะหนูเป็นคนมาขาที่นั้นด้วยมั้ง
มันก็ล้าใช่ไหม อ๋อเป็นส้นสูง เออ อันนี้เมย์เป็นไซส์สามสิบเก้านะคะทุกคน เมย์ไซส์ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ส่วนโมสามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนี้ก็พยายามซื้อแบบให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่ด้วยกันได้นะ
เออ
เพื่อการประหยัดเงินใช้ของให้มันคุ้มค่าที่สุดนะคะ ส่วนคู่ต่อมาคู่นี้สารภาพว่าไม่เคยใส่เลย ก็คือคู่นี้นะคะ จะถือยังไงดี จะเป็นส้นสูงแบบนี้แล้วก็เรียบๆดูแบบเรียบร้อยคุณหนูน้อยน่ารักอะไรประมาณนี้ คู่นี้เมย์ซื้อก่อนช่วงโควิดเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งเมย์มีต้องไปอีเวนต์บ้างหรืออะไรบ้าง แต่ยังไม่ได้ไปนะ มันอาจจะต้องมี moment ที่ต้องใส่ส้นสูง เมย์เป็นคนที่ใส่ส้นสูงไม่เก่งอะคือคือไม่ได้ช่ำชองในเรื่องส้นสูงอะก็เลยหาส้นสูงที่ราคาไม่แพง แล้วก็ดีไซน์โอเค แล้วใส่ได้บ่อยๆ ก็เลยได้มาเป็นคู่นี้นะคะ แต่ว่าเมย์จำชื่อร้านไม่ได้เนี่ยทุกคนพื้นยังแบบสะอาดเอี่ยมอ่อง แต่คู่เนี่ยเวลาเดินอ่ะมันจะค่อนข้างเดินยากเดินลำบาก เพราะสายมันเป็นแค่สองสายแบบนี้ใช่ปะแล้วมันก็จะมีความรั้งเท้าอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ คือแบบพื้นขาวมากๆ ส่วนคู่ต่อมานะคะ คู่นี้ใส่บ่อยมาก เขาชื่อร้านอะไรนะ จูบิลี่ชูมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็คือคู่นี้นะคะทุกคนสำหรับคู่เนี่ยเมย์ชอบมากทั้งเรื่องสีสันเอยดีไซน์เอยคือดีไซน์ของเขามันเหมือนแบบรองเท้าแตะแต่ไม่ใช่รองเท้าแตะที่แตะฟองน้ำอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีดีไซน์อะไรแบบเนี้ยเวลาเดินคือนิ่มนะ
นิ่มมากแล้วมันคุมเท้าด้วย
ใช่ตรงเนี้ยเขาจะโอบอุ้มเท้าของเราเอาไว้ แต่มันก็จะเดินมากมันก็แอบล้า แต่ก็
ใช่
ใส่สบาย เนี่ยคู่เนี่ยเมย์ใส่บ่อยมาก เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ดูว่าเมย์ใส่บ่อยแค่ไหน คู่ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นคู่ที่นุ่มนิ่มเหมือนกัน ก็จะเป็นคู่นี้นะคะสำหรับคู่นี้ได้มาจากร้านพิมเมด underscore band หรือเปล่า เดี๋ยวเมย์ขึ้นชื่อ ไอ จี ของเขาให้สำหรับคู่นี้เมย์ชอบตรงที่มันเป็น two-tone อะทุกคน คือเมย์ยังไม่มีรองเท้าที่เป็นแบบขาวดำขนาดนั้นสำหรับคู่นี้อะตรงส้นตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้นิ่มขนาดนั้นหรอก แต่ส่วนที่มันนิ่มมากๆ คือตรงนี้อะทุกคนสายคาดคาดของเขาเนี่ย คือมันนิ่มเหมือนแบบมัชเมลโล่ประมาณนั้น คือมันนิ่มมากพอใส่เข้าไปอะแล้วรู้สึกถึงความนิ่มความสบายจากตรงนี้เลยอะคือแบบน่ารักมากคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นคู่นี้คู่นี้จะได้มาจากมูจินะคะ เมย์ได้มาตอนลดราคาน่าจะแบบเมย์จำไม่ได้นะราคาเต็มเท่าไหร่น่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้แล้วเขาเซลล์เหลือแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเมย์ก็จัดมานะคะสำหรับคู่นี้อ่ะเหมาะกับการที่จะไปทะเล คือคู่ที่ผ่านมามันอาจจะแบบลงทะเลไม่ได้ อย่างคู่เนี่ยเมย์ว่าน่าจะลงทะเลไม่ได้เพราะว่าตรงพื้นของเขามันจะเป็น feel กำมะหยี่ส่วนคู่นี้มันก็จะเป็นแบบหนังๆเทียมๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ถ้าไปทะเลอะเมย์บอกเลยว่าเมย์หยิบคู่นี้มาแน่นอน เพราะเขาจะเป็น feel ฟองน้ำเขาจะมีสีขาวกับสีดำเมย์รู้สึกว่าสีขาวมันน่ารักกว่าก็เลยเลือกมานะคะ แต่ถ้าเกิดจะเดินในชีวิตประจำวันใส่บ่อยๆเดินในชีวิตประจำวันอะเมย์คิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เดินสบายขนาดนั้นถึงจะเป็นฟองน้ำก็ตามแต่มันไม่ได้เป็นฟองน้ำที่แบบรองรับน้ำหนักของเราได้ขนาดนั้นอะอาจจะเหมาะกับแบบเดินสวยๆริมทะเลอะไรประมาณนี้มากกว่า ส่วนคู่ต่อมาอันนี้คือคู่แรกเลยทุกคน คู่แรกในการที่เมย์ซื้อรองเท้าส้นเตี้ยจะเป็นคู่นี้สำหรับคู่นี้อ่ะบอกเลยว่าเมย์จำ ไอ จี ของเขาไม่ได้แล้วแล้วเมย์ได้มาแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้ แต่ความจริงแล้วดีไซน์ของเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าเกิดมองใกล้ๆตรงนี้ เมย์ไม่มั่นใจในกล้องเห็นปะที่มันจะเป็นเหมือนสายอะไรสักอย่างเหมือนโดนตัดออกไปอ่ะ
อ๋อ
เออคือความจริงคู่เนี่ยมันจะเป็นรัดส้นทุกคนมันจะเป็นแบบสายรัดส้นแบบนี้แต่สายนั้นอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบอยู่ที่เท้าของเราได้คือมันแบบพอเดินปุ๊บมันก็หลุดเดินปุ๊บก็หลุดก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ก็เลยตัดทิ้งไปเลยแต่พอตัดทิ้งปุ๊บพอมาใส่เฉยๆอะมันมันไม่สบายทุกคนถ้าเกิดเทียบกับคู่อื่นๆที่เป็นแบบร้านจากร้านนู้นร้านนี้อะมันใส่สบายกว่าเยอะมากๆคู่นี้คือแทบไม่ได้ใส่อะใส่น้อยมากใส่แค่ช่วงแรกๆส่วนคู่ต่อมานะคะอันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจะเป็นของ Uniqlo ที่เป็นคอลเลกชันที่เขาทำกับมารีเมโกะนะคะสำหรับลายนี้ก็จะแบบน่ารักกันทุกคนมันดู summer summer ดูเหมาะกับไปทะเลแต่เมย์คิดว่าน่าจะไม่ควรที่จะใส่โดนน้ำนะเพราะว่าเขาเป็นผ้าสีของเขาอะน่ารักมากคือเมย์ชอบสีมากทุกคนมันเป็นสีแบบฟ้าๆคือช่วงนี้อินสีฟ้าไงก็เลยชอบเป็นพิเศษแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพื้นเขาอะค่อนข้างนิ่มเลยนะนิ่มแบบนิ่มในระดับหนึ่งอะสำหรับคู่เนี่ยเขาจะมีไซส์แบบ S M L เมย์เลือกเป็นไซส์ M มา ก็จะมียางยืดตรงนี้ อย่างเช่นเมย์ใส่ไซส์สามสิบเจ็ดใช่ปะอย่างคนใส่สามสิบแปดก็ใส่ได้เพราะเขามียางยืดตรงนี้นะคะ เอาไว้แบบใส่ได้แบบหลายๆไซส์สำหรับคู่ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส้นสูงอีกคู่หนึ่งของชาวแอนคีดมันจะมีความสายแฟร์นิดนึงตรงที่ส้นของเขามันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบคางหมูแบบนี้ แล้วก็จะมีเส้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับใส่โทนขาวดำหรือไม่ก็แบบคนชิคๆอะไรประมาณนั้นได้ ส้นก็ไม่สูงมากเดินก็ถามว่าเมื่อยไหมมันก็เมื่อยอะทุกคนเพราะว่าแบบส้นสูงก็เมื่อยระดับหนึ่งใช่ปะแล้วเมย์เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ส้นสูงอีกมีความรู้สึกว่าก็เดินเมื่อยคู่ต่อมานะคะอันนี้จะมีความแหวกแนวกว่าคู่อื่นก็จะเป็นคู่นี้เลยอันนี้จะเป็นของคล็อกนะคะที่บ้านเมย์มีรองเท้าของคล็อกประมาณสาม สี่สี่คู่แต่อันนี้จะเป็นของเมย์ส่วนที่เหลือจะเป็นของปามานะที่เมย์ซื้อให้ปามาเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่สามารถใส่ได้ทนนะทุกคนคือมันเป็นพลาสติกจะโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรแบบเนี้ยมันก็ใส่ลุยๆได้เลยอย่างคู่ของเมย์จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างบนจะมีความโปร่งแสงแบบนี้เลยส่วนนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่ติดอะเมย์จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เขาจะมีขายแยกแล้วก็เอามาติดประดับตกแต่งของเมย์ติดประมาณนี้ ส่วนอีกคู่นึงอันนี้คือเหมาะกับการไปทะเลเหมือนกันแต่มีรู้สึกว่ามันอาจจะลงทะเลไม่ได้
อืม
ก็คือคู่นี้นะคะอันนี้ได้มาจากร้าน One Things นะคะคู่นี้จะเป็น feel สานๆเหมาะกับแบบไปทะเลจริงๆอะดีไซน์เอยอะไรเอยเขามีไซส์ตั้งแต่ผู้หญิงจนถึงผู้ชายเลยนะไซส์แบบสี่สิบสาม สี่สิบสี่อะไรอย่างนี้ก็มีอันนี้เมย์ก็ได้มาใส่คู่กับก้านนะคะก็น่ารักดูวินเทจดูมีความไม้ๆมีความสานๆส่วนคู่ต่อมานะคะเมย์ได้มาจากร้าน The Parsley Market แบบเดียวกับคู่ที่สองที่ห่อไปนะคะสำหรับคู่นี้อ่ะก็ได้มาช่วงลดราคาเหมือนกันคู่นี้เมย์บอกเลยว่าเมย์เพิ่งมาใส่ในช่วงหลังๆมานี้นะคือก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้หยิบมาใส่เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรร้านนี้เขาจะดีตรงที่เขามีหลายสีมากทุกคนคือมันสามารถตอบโจทย์กับคนได้หลายแนวอย่างเช่นเมย์ชอบขาวดำเบจเบจครีมครีมอะไรเงี้ยก็มีส่วนใครที่ชอบแบบสีสันจัดจ้านอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันจะเป็นแบบสีเขียวสีชมพูสีอะไรเงี้ยมีมีหมดสำหรับคู่นี้นะมันก็จะเป็นสายสายคาดคาดเล็กๆแบบนี้แต่ว่าต้องขอเตือนก่อนว่าสายแบบเนี้ยเวลาเดินแล้วมันจะค่อนข้างรั้งแล้วมันจะทำให้ปวดขาในระดับหนึ่งนะไปห้างไปอะไรจุบจิบจุบจิบเนี่ยยังโอเคแต่ถ้าเกิดแบบเดินเยอะๆไปต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำเลยส่วนอีกคู่หนึ่งก็ร้านเดียวกันอันนี้ก็เป็นสีดำนะคะแต่จะอีกดีไซน์หนึ่งอันนี้จะสายน้อยกว่าแล้วก็ดู basic กว่าจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็ใส่บ่อยเหมือนกันเป็นโทนสีดำเมย์รู้สึกว่าใส่อะไรที่เป็นส้นเตี้ยๆแบบนี้ทุกคนมันจะทำให้ขาเรามันดูเรียวมากยิ่งขึ้นดูเกาๆอ่ะดูสายเกามากยิ่งขึ้นนะคะส่วนคู่สุดท้ายก็ยังเป็นรองเท้าส้นเตี้ยอยู่เหมือนเดิมอันนี้ได้มาจากร้าน Go Ordinary นะคะจะเป็นคู่นี้คู่นี้อ่ะเมย์บอกเลยว่าพื้นของเขานิ่มกว่าคู่ที่เป็นส้นเตี้ยๆคู่อื่นนี้ จะมีความนิ่มๆ เหมือนแบบมาร์ชเมลโล่อะไรประมาณนี้ คู่นี้ก็ดีไซน์คล้ายๆ อันที่เมย์มีของร้านร้าน Go Ordinary เลยนี่ ดีไซน์คล้ายๆกัน แต่ว่าคู่นี้จะมีความแบบสีครีมครีม มีความขาวๆมากกว่า ก็เหมาะกับชุดที่เป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรแบบนี้ แต่เขาก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะทุกคน ก็หมดแล้วนะคะสำหรับรองเท้าส้นเตี้ยของเมย์ที่มีทั้งหมด ยี่สิบ คู่นี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบคู่ไหนก็สามารถไปตามตามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ ถ้าเกิดใครอยากที่จะให้ทำการแบบเปิดกุอะไรอะไรอย่างนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้นะคะ เมย์ก็จะมาทำการเปิดกุแล้วก็ทยอยทำคลิป haul ให้กับทุกคนดูก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย